ทำไมจีนถึงเป็นอาณาจักรของจักรยานไฟฟ้าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ เวลาที่เราไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย หรือแม้แต่ในไทยเอง ก็คงคุ้นตากับภาพกองทัพมอเตอร์ไซค์บนท้องถนนใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมว่าในจีนภาพนี้กลับแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ประเทศอื่นๆ ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะหลัก จีนกลับกลายเป็นอาณาจักรของจักรยานไฟฟ้า เพราะอะไร คำตอบซ่อนอยู่ในนโยบายของจีนนั่นเอง ย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ รู้ไหมว่าจีนเคยเป็นมหาอำนาจด้านการผลิตมอเตอร์ไซค์ของโลก แต่ทุกอย่างก็ต้องสะดุดลง เมื่อรัฐบาลจีนเริ่มนโยบายแบนรถมอเตอร์ไซค์ในเมืองใหญ่ๆ ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า สาเหตุหลักได้แก่ อุบัติเหตุ มอเตอร์ไซค์ถูกมองว่าเป็นเนื้อหุ้มเหล็ก เพราะมีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก สอง มลพิษ รถในยุคนั้นคุณภาพต่ำและปล่อยควันพิษสูง สาม อาชญากรรม เกิดแก๊งโจรกรรมที่ใช้มอเตอร์ไซค์ในการวิ่งราวทรัพย์ สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน นโยบายแบนมอเตอร์ไซค์ที่ขยายไปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมืองทั่วประเทศจีน ได้ปิดฉากยุคของมอเตอร์ไซค์ลง และเปิดประตูให้พาหนะชนิดใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นก็คือจักรยานไฟฟ้า การเติบโตของจักรยานไฟฟ้าในจีนถูกเร่งด้วยปัจจัยหลายอย่าง ทั้งกระแสรักโลกจากการที่จีนได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิก การระบาดของโรคซาร์สในปี สองพันสาม ที่ทำให้คนเลี่ยงการขนส่งสาธารณะ และกฎหมายที่เอื้อให้จักรยานไฟฟ้าเป็นยานพาหนะที่ไม่ใช้เครื่องยนต์ จึงไม่ต้องทำใบขับขี่ จุดที่ทำให้ตลาดบูมสุดขีด คือการที่แบรนด์ต่างๆ ทุ่มเงินจ้างซุปเปอร์สตาร์อย่างเฉินหลงและเจโชมาเป็นพรีเซนเตอร์ ทำให้ภาพลักษณ์ของจักรยานไฟฟ้าดูเท่และทันสมัย จนยอดขายพุ่งทะยานแตะเกือบ สามสิบเจ็ด ล้านคันในปี สองพันสิบสาม เกมเปลี่ยนอีกครั้งเมื่อตลาดเริ่มเข้าสู่ยุคของใช้พรีเมียมและของใช้ชาญฉลาด ผู้นำเทรนด์นี้คือ New Technologies หรือเสี่ยวหนิวเตี้ยนตง ที่เปิดตัวจักรยานไฟฟ้าดีไซน์หรูในราคาสูง จนได้ฉายาว่าเป็น Hermes แห่งวงการจักรยานไฟฟ้าจีน จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อจีนออกมาตรฐานใหม่ในปี สองพันสิบเก้า โดยบังคับใช้กฎหมายความปลอดภัยที่เข้มงวดมากขึ้น ทำให้จักรยานไฟฟ้ารุ่นเก่าๆที่ไม่ได้มาตรฐานหลายสิบล้านคันต้องถูกโละทิ้ง และผู้ที่คว้าโอกาสนี้ไว้ได้คือบริษัท Segway Ninebot หรือจิ๋วเฮาที่นำความเชี่ยวชาญจากการผลิตสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาสร้างจักรยานไฟฟ้าอัจฉริยะที่มีระบบการจัดการแบตเตอรี่ที่ปลอดภัยกว่า มีระบบกันขโมยและผลิตในราคาที่เข้าถึงได้ ตอบโจทย์ความต้องการ smart e-bike ของคนจีนรุ่นใหม่ จนทะยานขึ้นมาเป็นเบอร์สามของตลาดได้อย่างรวดเร็ว ที่น่าจับตาคือในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ รัฐบาลจีนกำลังจะยกเลิกการแบนมอเตอร์ไซค์ซึ่งจะเปิดทางให้ตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเติบโตอย่างมหาศาล และยักษ์ใหญ่จีนเหล่านี้กำลังเตรียมบุกตลาดโลกอย่างเต็มตัว หลังสร้างอาณาจักรในบ้านเกิดจนแข็งแกร่ง ยกตัวอย่างเช่น ยาเดียเริ่มบุกตลาดอาเซียนและขายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปแล้วกว่า สี่ ล้านคัน ขณะที่นายบอทและเสี่ยวหนิวก็กำลังตามมาติดๆ แน่นอนว่าสมรภูมิที่มอเตอร์ไซค์ยังเป็นเจ้าตลาดอยู่ อย่างเช่น อินเดีย อินโดนีเซีย เวียดนาม รวมถึงประเทศไทย น่าจะโดนบุกแน่นอน